สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ พ่อควาน ทำการอาบน้ำให้พี่พลายวันชัยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ กินผลไม้ออนไลน์นะคะ ในวันอาทิตย์นี้ ก็วันชัยมาอาบน้ำเตรียมตัวแต่เช้าเลยนะคะ
เอาไปล่ามเลย ไปทางไหนอีก ลุกหูเนอะ
ว่าจะ อาบที่สายยางน้ำไม่ไหลนะคะ ก็เลยได้มา พ่นให้พ่อควานเองเลยนะคะ สบายไหมครับ เย็นไหมวันชัย เย็นไหมเจ้ารูปหล่อ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่างน้ำเขาเอามาเติมให้นะคะ ไว้ให้น้องช้างได้ทานนะคะ
อืมยกออกนะ บนสูง บนขึ้น สูง เออเบิ่งมิมป่ะนะเบิ่งพี่นัทเขาว่ามิมอยู่อยู่ก่ออยู่ก่อไม่ยะไอ้มีพนักงาน แต่แกงตก
อาบน้ำแล้วจะไปไหนคะวันนี้ เจ้าสุดหล่อ อาบน้ำเตรียมตัวนะคะ กินผลไม้ออนไลน์จากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็มาแต่งรอรอแม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ พี่พายวันชัยของเรา
หัวไหมจบ หัวเลยมาดู ดู
วันชัยกินน้ำหรือยังครับพ่อควาน ปกติแล้วถ้าน้องได้ทัวแข็งนะคะ ตอนเช้าเนี่ยพ่อควานจะขัดตัวทุกวันเลยนะคะ อาบน้ำขัดตัวทุกวันวันชัยนี่จะดำกิ๊บเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเนาะก็พ่อควาน
ตักลูก
ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะอีกส่วนหนึ่งก็ทำงาน ก็จะมีเวลาแค่ช่วงวันอาทิตย์นะคะ
ตักเลยตักบนสูงเดินมา ตักบน
พาน้องเล่นน้ำ
บนลูกตักบน
สบายเลยสิ อย่าเป่ามานี่เด้อ เออ เก่งมากเลยเจ้าสุดหล่อ
เดิน โอ้ย ถู
ขอเสียงหน่อย
อัพเร็ว
ขอเสียงหน่อยครับ
ถูเสาถูไหม
<laughs>
ได้ถูนานแล้ว
ลองลอง พ่อควานว่าจะลองให้น้องถูเสาว่าน้องจะถูไหมนะคะ
ถูลูกถู ถู ถู ถูลูกเออถู ถูลูก ครับรวม ถู ถู ถูดิเออถูเออ ถูลงเออถู ถูดิถูถู ถูกัดออก ไม่ใส่ถูโดนเลย
ลืมแล้วลืมวิชาแล้ว
ถูเออถู กัดออกลง เออถู
พ่อควานว่าจะให้น้องถู ตัวนะคะ ถูเสาเองแต่ น้องไม่ได้ขัดนานก็น่าจะลืมมั่งนี่ ลืมไหมครับ ทำไม่เป็นแล้วเหรอ
ถูถู ถู ถู ถูว่าถูทำ
ไม่ถูหรอกค่ะ
ไม่ถูนะครับ ยังไม่ทัน น้ำดีกว่า จับบนเพื่อนหน่อย ลุง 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 เออ เดินมา เห็นบ่ ไหน ฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากอุดหนุนนะคะ ผลไม้ออนไลน์บ้านวันชัยด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ มาเป็นกำลังใจให้วันชัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับเร็ว ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปแล้ว